เมื่อโลกกำลังจะล่มสลายทำให้นักวิทยาศาสตร์คิดค้นยาประหลาดที่สามารถเปลี่ยนคนให้กลายเป็นยอดมนุษย์และสามารถอาศัยอยู่บนอวกาศหรือดาวเคราะห์ดวงไหนๆก็ได้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง I WANNA TELL และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสักสองร้อยสองไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเราและถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Titan กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับมันจะเริ่มในปี สองพันสี่สิบแปด ในขณะนี้โลกเนี่ยต้องเผชิญกับเหตุการณ์ระเบิดนิวเคลียร์ในมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งมันเนี่ยกระตุ้นให้เกิดพายุทรายทั่วแคลิฟอร์เนียตอนใต้ครับจนพวกเขาเนี่ยต้องอพยพประชากรออกจากพื้นที่ และขณะเดียวกันรัฐบาลกลางเนี่ยก็กำลังรับมือกับน้ำท่วมเฉียบพลันในหลายพื้นที่รวมทั้งลอสแอนเจลิสที่ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้อีกต่อไปแล้ว และในเวลาเดียวกันผู้หมวดลิกเจนเซนก็ได้พาครอบครัวเดินทางมาที่ฐานปฏิบัติการนาโต้ที่มหาสมุทรแอตแลนติกครับจากความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิทยาศาสตร์กลาโหมและกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอังกฤษซึ่งมีขนาดพื้นที่สี่ตารางไมล์มีคนวัยทำงานอาศัยอยู่ สามพัน คนกับสนามฝึกกว้าง สองหมื่น เอเคอร์มีทั้งซูเปอร์มาร์เก็ตโรงหนังและก็ห้างสรรพสินค้า โดยตัวของเล็กนั้นนะครับเขานี่ก็ได้รับการแจ้งว่าภารกิจที่เขาจะต้องทำนั้นมันเนี่ยเป็นความลับและเขาเนี่ยจะถูกจำกัดการสื่อสารกับภายนอกซึ่งก็ไม่ได้ทำให้ลิกเนี่ยกังวลแต่อย่างใดครับ และหลังจากนั้นเฟรย่าก็ได้พาครอบครัวของลิกเนี่ยเข้าบ้านสุดหรูที่เพิ่งถูกสร้างใหม่ของพวกเขาที่มันเนี่ยตั้งอยู่บนเนินเขาบนถนนสายหนึ่งซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการขยายตัวและที่บ้านนั้นก็มีสระว่ายน้ำและก็มองเห็นดวงดาวนับล้านได้อย่างชัดเจนโดยภารกิจที่ลิกเนี่ยถูกมอบหมายให้ไปทำมันนี่ก็คือการเข้าร่วมการทดลองฉีดสารเข้าร่างกายครับเพื่อปรับและพัฒนามนุษย์ให้สามารถขึ้นไปอยู่บนไททันดวงจันทร์บริวารที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์และเป็นที่เดียวในระบบสุริยะจักรวาลที่มีชั้นบรรยากาศครับรวมทั้งระบบนิเวศแบบโลกยุคโบราณเหมือนโลกในยุคก่อนกำเนิดสิ่งมีชีวิตอีกทั้งยังมีมีเทนเหลวตกลงมาเป็นฝนสู่มหาสมุทรและก็ทะเลสาบในที่นั้นแต่ทว่าไม่สามารถลงไปว่ายได้ครับโดยชั้นบรรยากาศเนี่ยก็อุดมไปด้วยไนโตรเจนที่ไม่สามารถหายใจได้และสภาพอากาศเนี่ยก็หนาวเย็นเกินกว่าจะใช้ชีวิตอยู่ได้แต่มันเนี่ยก็ไม่เกินพันธุศาสตร์ยุคใหม่ซึ่งดรมาร์ตินคอลลิงวูดเขาเนี่ยตั้งใจว่าจะทยอยส่งมนุษย์ขึ้นไปบนนั้นหากสามารถยกระดับอากาศให้หายใจได้หรือสามารถวิวัฒนาการมนุษย์ให้ว่ายน้ำและก็ต่อสู้กับอากาศที่หนาวได้โดยไททันก็อาจจะกลายเป็นบ้านหลังใหม่ของมนุษยชาติก็ได้เพราะตอนนี้โลกเนี่ยเข้าใกล้วันสิ้นโลกเต็มทีแล้ว แม้ว่าการวิจัยเชิงทดลองในคลินิกนะครับจะประสบความสำเร็จและได้รับการรับรองจากนาโต้แล้วแต่ก็ยังมีข้อโต้แย้งอยู่หลายอย่างในการฉีดสารต่างๆเข้าร่างกายที่บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่ามันเป็นการบังคับให้ร่างกายวิวัฒนาการแต่สำหรับมาร์ตินเขาเนี่ยคิดว่าเป็นการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ซึ่งบางคนเนี่ยทดลองแล้วอาจจะไม่ตอบสนองต่อยาบางคนเนี่ยอาจจะไม่ไหวระหว่างการฝึกคนที่ล้มเหลวจะถูกส่งกลับบ้านและเขาเนี่ยได้คัดเลือกกลุ่มคนจำนวน ห้าพัน คนจากกลุ่มประเทศนาโต้ สิบหก ประเทศจากการเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่พวกเขาเนี่ยได้ผ่านมา ไม่ว่าพวกเขาเนี่ยจะเป็นคนอย่างไงแต่ตอนนี้พวกเขาเนี่ยมีความสำคัญในการหาบ้านให้มวลมนุษยชาติแล้วและนั่นก็รวมถึงลิกด้วยที่อาจจะได้เป็นยอดมนุษย์ที่อยู่บนดวงดาวอื่นโดยพอพูดมาถึงตรงนี้เฟย่าเนี่ยก็ได้อธิบายให้ลิกฟังเพิ่มว่าเธอเนี่ยจะต้องฉีดทั้งกรดอะมิโนสารยับยั้งเอนไซม์โพลิเมอร์กรดนิวคลีอิกให้เขาไปอีกถึง สองหรือสาม สัปดาห์และยังต้องทำการวัดค่าต่างๆมากมายและตัวของเขายังต้องเข้ารับการฝึกอีกระยะเวลาหนึ่งด้วยเธอเนี่ยก็เลยหวังว่าเขาเนี่ยจะไม่กลัวไปเสียก่อน โดยตัวของลิกนะครับเขาเนี่ยก็ได้รับยาอย่างต่อเนื่องและบางวันดร.อบิเกลภรรยาของเขาเนี่ยก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยและระหว่างที่เขาเนี่ยอยู่ที่ศูนย์วิจัยเธอเนี่ยก็จะเป็นคนอยู่กับลูกชายและคอยไปรับไปส่งที่โรงเรียนแทนเขาให้ด้วยโดยทั้งสองเนี่ยก็ยังได้เจอเพื่อนๆที่อยู่ละแวกนั้นเหมือนกันและก็เชิญมาปาร์ตี้ทานอาหารที่บ้านของพวกเขาก่อนที่บางคนเนี่ยอาจจะต้องพักดื่มไปอีกยาวโดยหลังจากปาร์ตี้จบนะครับอบิเกลนี่ก็เมามากแล้วลิกเนี่ยก็เลยประคองเธอเดินขึ้นบนบันไดไปที่ห้องนอนแต่พอขึ้นไปถึงขั้นสุดท้ายเขาเนี่ยก็ล้มลงไออย่างหนักแถมยังหายใจไม่ทันและก็ตัวร้อนมากและกลายเป็นว่าอาบิเกลเนี่ยต้องส่างเมาและเป็นคนพาเขาไปที่เตียงแทนโดยเธอเนี่ยก็เอายาให้เขากินหลายขนาดก่อนจะนอนกอดเขาและก็ซุกตัวในผ้าห่มเพื่อให้ความอบอุ่นกับเขาจนหลับไปและตัวของอบิเกลนั้นเธอเนี่ยก็รู้ดีว่าการทดลองนี้จะทำให้ลิกเนี่ยมีอาการเหมือนป่วยได้ตลอดเวลา โดยต่อจากนั้นในวันต่อมานะครับในวันนี้หลังจากที่ลิกเนี่ยอาการดีขึ้นเขาเนี่ยก็ได้ไปฝึกกั้นหายใจอยู่ในสระว่ายน้ำและเขาเนี่ยก็สามารถกั้นได้นานกว่าทัลลี่หญิงสาวอีกคนและก็นั่งอยู่ที่ก้นสระด้วยท่าทีสบายๆได้นานเกินครึ่งชั่วโมงโดยที่ระดับออกซิเจนและสัญญาณชีพของเขาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและก็เป็นปกติทุกอย่างแต่จู่ๆเขาเนี่ยก็ถอดอุปกรณ์วัดสัญญาณชีพออกและมีท่าทางลุกลี้ลุกลนจากนั้นเขาเนี่ยก็ออกว่ายน้ำด้วยความไวแสงไปกลับอยู่หลายรอบจนทำสถิติใต้น้ำได้นานถึง สี่สิบสอง นาทีกว่าทำเอาทุกคนถึงกับทึ่งและก็ปรบมือให้เขาโดยพร้อมเพรียงกัน และในคืนหนึ่งหลังจากวันนั้นนะครับหลังจากที่ลิกเนี่ยพาลูกเข้านอนแล้วเขาเนี่ยก็ลงไปหาอาบิเกลที่สระว่ายน้ำและเขาเนี่ยก็ลงไปกอดจูบกับเธอจากนั้นเนี่ยเธอก็สังเกตเห็นว่าเส้นเลือดบนแผ่นหลังของเขามันเนี่ยปูดโปนและชัดขึ้นมาจนน่ากลัวจนเธอเนี่ยต้องขอให้เขาหยุดก่อนและพอเขาหยุดเส้นเลือดเหล่านั้นเนี่ยก็หายไปเธอกับเขาเนี่ยก็เลยพอดรักกันต่อได้ และต่อจากนั้นในวันถัดมานะครับลิกเนี่ยก็ได้ไปที่ศูนย์วิจัยตามปกติและระหว่างที่อบิเกลอยู่ที่บ้านดูแลลูกกับเลแยนเพื่อนบ้านที่พาลูกของเธอมาเล่นกับลูกอบิเกลเลแยนเนี่ยก็ได้ถามว่าเธอเนี่ยกลัวไหมซึ่งเธอเนี่ยก็ตอบไปตามตรงว่าเธอเนี่ยกลัวและลิกเนี่ยก็รู้ดีส่วนเลแยนเธอก็บอกว่าเธอนั้นไม่อยากมาที่นี่เลยแต่เธอเนี่ยก็ไม่กล้าบอกเซนสามีของเธอเพราะกลัวว่าเขาจะโกรธเอาอบิเกลเนี่ยก็เลยบอกว่าเซนเนี่ยมาทำเพราะมันเนี่ยเป็นงานที่สำคัญมากเขาเนี่ยกำลังทำให้พวกเธอเนี่ยมีโอกาสที่ดีกว่าและเมื่อวันหนึ่งเมื่อพวกเขาทำสำเร็จลูกๆเนี่ยจะได้รับรู้ว่าพ่อของพวกเขาเนี่ยเป็นฮีโร่และที่เธอได้มาอยู่ที่นี่ก็เพราะความรักที่มีให้เขา โดยหลังจากที่คุยกับเพื่อนบ้านเสร็จนะครับในคืนนั้นเมื่ออบิเกลเข้านอนเธอเนี่ยก็ต้องตื่นขึ้นมากลางดึกนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยรู้สึกหนาวมากและลิกเนี่ยก็ไม่อยู่ข้างเธอบนเตียงเธอเนี่ยต้องห่อตัวด้วยผ้านวมแล้วก็ลุกขึ้นไปปิดแอร์และหลังจากนั้นเธอเนี่ยก็เดินลงไปหาลิกที่อยู่ข้างล่างโดยเขากำลังเอาถุงน้ำแข็งโปะต้นคอเพราะตัวเขานั้นรู้สึกร้อนมากเธอเนี่ยก็เลยเอาผ้าชุบน้ำใส่น้ำแข็งมาช่วยคลายร้อนให้เขาและจู่ๆเขาเนี่ยก็เอามือทั้งสองข้างจุ่มลงไปในถังน้ำแข็งครับและยังชวนให้เธอเนี่ยจุ่มมือลงไปกับเขาด้วยเธอเนี่ยก็เลยจุ่มลงไปได้แค่แป๊บเดียวก็ต้องเอามือออกมาครับเพราะว่าทนความเย็นไม่ไหวแต่เขาเนี่ยกลับบอกว่าเขาเนี่ยไม่รู้สึกถึงความเย็นเลยสักนิดเดียว โดยหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับพอถึงเช้าวันรุ่งขึ้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ออกไปวิ่งจ็อกกิ้งด้วยกันครับโดยลิกเนี่ยก็ได้พาอาบิเกลขึ้นไปบนยอดเขาเพื่อดูวิวแสนสวยที่พวกเขาไม่สามารถรักษามันไว้ได้ โดยหลังจากที่ดูวิวเสร็จลิกเนี่ยก็ได้เข้าศูนย์ไปฝึกต่อโดยการฝึกเนี่ยก็เริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็มีคนที่ไม่ไหวและก็ต้องถอนตัวออกไปหลายคนแต่ลิกกับทัลลี่ได้ลงว่ายน้ำในสระที่หนาวเย็นมากด้วยกันอีกครั้งโดยทัลลี่นั้นเกือบจะทนความหนาวและเจ็บปวดไม่ไหวแต่ลิกเนี่ยก็ดึงให้เธอลงไปที่ก้นสระกับเขาโดยบอกให้เธอเนี่ยทำจิตใจให้แข็งแรงเข้าไว้จนเธอเนี่ยนั่งอยู่กับเขาได้นานพอสมควร และตอนที่ขึ้นมาอาบน้ำลิกเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองผมร่วงเยอะผิดปกติและตอนนั้นเองผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยก็เกิดชักขึ้นมาโดยมีเลือดไหลออกมาจากปากของเธอทำให้เฟย่าก็เลยพยายามจะฉีดยาให้เธอแต่มันเนี่ยก็สายไปแล้วเพราะว่าเธอเนี่ยหมดลมหายใจไปเสียก่อน และเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาแบบนั้นนะครับในคืนนั้นบรรดาเพื่อนร่วมการทดลองก็ได้มารวมตัวนั่งดื่มและคุยกันบางคนเนี่ยก็กังวลคิดไปไกลว่าใครจะต้องตายเป็นคนต่อไปแม้จะรู้ถึงความเสี่ยงดีแต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าต้องถึงตายและในคืนนี้แอนตันก็กังวลจนยอมยกแก้วเหล้าขึ้นมาดื่มทั้งที่รู้ว่าไม่ควรครับและที่โต๊ะอาหารอาบิเกลเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าผู้เข้าทดลองทุกคนมีเส้นเลือดสีดำที่ชัดมากเหมือนที่เธอเนี่ยเห็นของลิกก่อนหน้านี้ และในตอนนั้นเองเซนที่อยู่ในสนามนอกบ้านก็มีอาการก้าวร้าวขึ้นมาครับและเขาเนี่ยก็ทำร้ายเลแยนภรรยาของเขาทำให้พวกผู้ชายจึงรีบเข้าไปจับตัวเขาเอาไว้และปลอบให้เขาเนี่ยสงบลงส่วนทางด้านอาบิเกลเธอเนี่ยก็พาเลแยนเข้าไปพักในบ้านโดยหลังจากเกิดเรื่องนี้นะครับทุกคนเนี่ยก็ได้แยกย้ายกันกลับเข้าไปนอน โดยต่อมาหลังจากนั้นนะครับในเช้าวันถัดมาเฟย่าเนี่ยก็ได้มาให้ยาลิกถึงที่บ้านแต่ทว่ายาในวันนี้ที่เธอจะฉีดให้เขานั้นมันเนี่ยมีปริมาณที่สูงเกินปกติทำให้อาบิเกลเนี่ยไม่ยอมให้เฟย่าฉีดยาให้ลิกและก็ขอพบมาตินแต่ทว่าตอนนี้นะครับมาตินเนี่ยไม่อยู่สุดท้ายเธอเนี่ยก็ต้องยอมให้เฟย่าฉีดยาให้ลิกซึ่งครั้งนี้มันเนี่ยก็เกิดผลข้างเคียงทำให้ลิกเนี่ยอาเจียนอย่างหนักออกมาเป็นเลือดครับทำให้อาบิเกลจึงแอบเก็บตัวอย่างเลือดของเขาเอาไว้ โดยหลังจากที่อาเจียนออกมาเป็นเลือดนะครับลิกเนี่ยก็ยังคงไปฝึกต่อโดยหลังจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้ไปนั่งอยู่คนเดียวที่ก้นสระและผิวหนังของเขาเนี่ยก็เริ่มหลุดล่อนออกมาเป็นแผ่นๆทั่วทั้งตัวเลยครับจนอบิเกลเนี่ยกังวลหนักมาก และพอตัวของลิกนะครับได้ผล็อยหลับไปแล้วเธอเนี่ยก็ได้ลูบหัวเขาและผมเป็นกระจุกกระจุกก็ได้หลุดติดมือเธอออกมาทำให้เธอเนี่ยเป็นกังวลใจมากก่อนจะตัดสินใจตรวจเลือดของเขาดูครับแล้วก็ได้เห็นว่าเลือดของเขามันเนี่ยเข้มข้นขึ้นจนเปลี่ยนเป็นสีดำ แต่ต่อจะให้รู้แบบนั้นนะครับตัวของลิกเขาเนี่ยก็ยังคงร่วมการทดลองต่อไป โดยหลังจากนั้นนะครับลิกเนี่ยก็ได้รับการเปลี่ยนรูรับแสงในดวงตาเนื่องจากที่ดาวไททันมันเนี่ยได้รับแสงน้อยกว่าโลกมากและจะทำให้เขาเนี่ยมีรูรับแสงที่เกือบเหมือนจะปิดตาเลยทีเดียวแต่ก็จะทำให้เขาสามารถมองเห็นได้ในความมืดและเขาเนี่ยก็ต้องพันดวงตาเอาไว้หลังผ่าตัดเสร็จจึงจะหยิบจับอะไรไม่ค่อยสะดวกครับแต่โชคดีที่มีลูกชายคอยช่วยหยิบให้จึงยังไม่รู้สึกว่าลำบากอะไรจนกระทั่งกลางดึกคืนนั้นเขาเนี่ยเริ่มถูกขยี้ตาตัวเองแล้วก็บอกว่าเจ็บตาจนอบิเกลเนี่ยต้องพาเขาไปที่โรงพยาบาล และตอนนั้นก็ได้มีเลือดไหลออกมาจากตาของเขาแล้วโดยลิกนะครับก็ได้ถูกพาเข้าห้องผ่าตัดอย่างเร่งด่วนโดยที่อบิเกลไม่ได้รับอนุญาตให้ตามเข้าไปด้วย และหลังจากนั้นมาร์ตินเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาเธอเนี่ยก็เลยเข้าไปต่อว่าเขาทันทีที่ทำให้ลิกเนี่ยต้องตาบอดแต่มาร์ตินเนี่ยก็บอกว่าแค่ชั่วคราวเท่านั้นแต่เธอเนี่ยก็ยังต่อว่าที่เขาเนี่ยไม่ได้บอกทุกอย่างกับเธอเธอเนี่ยรู้ว่าในบ้านมีกล้องและเขาเนี่ยคอยจับตาดูพวกเธออยู่และมาร์ตินเนี่ยก็เลยบอกเพียงว่ามันเนี่ยเป็นความคิดของเพนตากอนเพื่อความปลอดภัยของทั้งเธอและทางเขาหากเธอไม่ชอบเขาเนี่ยจะขอให้เอาออกให้และเธอเนี่ยยังบอกอีกว่ามีบางอย่างมีชีวิตอยู่ในตัวของลิกสิ่งที่ไม่มีบอกไว้ในหนังสือคู่มือของมาร์ตินและลิกเนี่ยกำลังเปลี่ยนไป แต่ทว่ามาร์ตินเนี่ยก็ไม่ได้บอกอะไรเธออีกครับเขาเนี่ยบอกให้เธอกลับบ้านไปอยู่กับลูกและเขาเนี่ยก็เข้าไปหาลิก และเมื่อตัวของอบิเกลนะครับได้เดินทางกลับมาถึงที่บ้านเธอเนี่ยก็เริ่มเก็บเสื้อผ้าลงกระเป๋าแต่ไม่นานนักก็มีเสียงโวยวายดังขึ้นพร้อมกับเสียงไซเรนรถตำรวจจนเธอเนี่ยต้องวิ่งออกไปดูและปรากฏว่าเซนมีอาการทางจิตขึ้นมาอีกครั้งครับและคราวนี้เขาเนี่ยโยนเลแยนออกมาจากทางหน้าต่างแล้วก็ฆ่าเธอตายทำให้ถูกตำรวจกองทัพยิงเสียชีวิตไป และหลังจากนั้นอบิเกลเนี่ยก็ไปเฝ้าลิกที่โรงพยาบาลโดยลิกเนี่ยก็หลับอยู่เธอเนี่ยจึงคว้าคีย์การ์ดของเขาไปและแอบเข้าไปในห้องทำงานของมาร์ตินที่ตอนนี้กำลังเข้าประชุมอยู่อีกห้องและเธอเนี่ยก็เจอแฟ้มรายงานผลชันสูตรศพของผู้ทดลองหลายรายและก็พบข้อมูลที่ทำให้เธอเนี่ยต้องตกใจมาก และอีกที่ทางด้านหนึ่งนะครับหลังจากที่ประชุมเสร็จทางด้านของเฟย่าเธอเนี่ยก็ได้เอาแฟ้มรายงานผู้ตายเนี่ยมาให้มาร์ตินดูและเธอเนี่ยก็อยากให้เขาหยุดการทดลองนี้ซะเพราะกลัวว่าจะต้องมีคนตายเพิ่มอีกแต่ทว่าตัวของมาร์ตินก็บอกแค่ว่ามันจะต้องได้ผลเท่านั้น และหลังจากที่คุยกับเฟย่าเสร็จมาร์ตินเนี่ยก็ได้มาหาลิกที่บ้านและลิกนั้นก็ยังพันผ้าปิดตาเอาไว้อยู่และตัวของเขาก็ผิวหนังหลุดลอกจนซีดไปหมดเขาเนี่ยก็ได้บอกลิกว่าลิกเนี่ยจะค่อยๆกลับมามองเห็นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พูดถึงเรื่องของเซนว่าเขาเนี่ยประเมินการทำงานของสมองผู้ทดลองผิดไปประสาทสัมผัสของพวกเขาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นสมองของเซนเนี่ยรับงานหนักมากเกินไปทางแก้ก็คือต้องทำการผ่าตัดแต่อบิเกลเนี่ยก็ค้านทันทีว่าจะไม่ยอมให้ทำการผ่าสมองลิกและเรียกร้องให้มาร์ตินเนี่ยบอกความจริงออกมา และพอได้ยินแบบนั้นมาร์ตินเนี่ยก็เลยอธิบายไปว่าในการทดลองครั้งแรกผู้ทดลองเนี่ยถูกฉีดสารที่มีเอนไซม์ประกอบเข้าไปซึ่งตัวของอบิเกลเธอเนี่ยก็รู้ว่านั่นคือ ดี เอ็น เอ ของสัตว์และเขาเนี่ยยังตั้งชื่อเรียกผู้ทดลองที่กำลังจะกลายพันธุ์ว่าโฮโมไทเทเนียนซึ่งในความคิดของมาร์ตินมันเนี่ยก็คือมนุษย์สายพันธุ์ใหม่แม้เขาจะไม่รู้เลยว่าลิกกับคนอื่นๆจะกลายร่างไปเป็นตัวหรือเปลี่ยนเป็นอะไรกันแน่แต่ที่เขารู้แน่ๆก็คือหากลิกเนี่ยไม่ได้รับการผ่าตัดภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้เขาเนี่ยจะสูญเสียการควบคุมอารมณ์และจะตายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงอบิเกลเนี่ยก็เลยพูดอะไรไม่ออกได้แต่ลุกเดินหนีไปและลิกเองเนี่ยก็เริ่มกังวลเพราะตอนมาเข้าร่วมมาร์ตินเนี่ยบอกว่าเขาจะกลายเป็นตัวเขาเองในแบบที่ดีขึ้นแต่ตอนนี้กลับมาบอกว่าเขาอาจจะตายได้ภายในไม่กี่วันนี้ซึ่งมาร์ตินเนี่ยก็ได้แต่บอกว่าเขาเนี่ยยังมีความหวังและศรัทธาว่าลิกเนี่ยจะรอดและกลายเป็นคนที่แกร่งขึ้นได้จริงๆ และพอมาร์ตินกลับไปลิกเนี่ยก็ได้ขึ้นไปหาอบิเกลที่นอนอยู่บนเตียงครับแต่เธอเนี่ยก็ไม่ยอมหันมาคุยกับเขาลิกเนี่ยจึงไปให้ลูกชายช่วยถอดผ้าปิดตาให้และปรากฏว่าเขาพอจะมองเห็นเหมือนเดิมแล้วลิกเนี่ยก็เลยลงมือโกนผมตัวเองจนหัวโล้นและในคืนนั้นเขาเนี่ยก็ลงไปนั่งอยู่ที่ก้นสระแล้วก็เงยหน้ามองท้องฟ้าและตอนนี้เขาสามารถเห็นทุกอย่างตอนกลางคืนอย่างชัดเจนไม่มีความมืดมิดเหลืออยู่เลยโดยหลังจากนั้นตัวของลิกนะครับเขาเนี่ยก็ตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดใหญ่เพื่อทำงานของเขาให้จบเช่นเดียวกันกับเพื่อนผู้ร่วมทดลองคนอื่นๆและระหว่างการผ่าตัดก็มีหลายคนเนี่ยต้องจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับครับและสุดท้ายลิกกับทัลลี่ก็เป็นเพียงสองคนที่ยังอยู่รอดมาได้และพวกเขาเนี่ยจะกลับบ้านมาได้ในอีกสองวัน และต่อจากนั้นในวันที่ลิกเนี่ยจะได้กลับบ้านอาบิเกลเนี่ยก็ได้พาลูกชายเนี่ยมารับเขาครับและพอได้เห็นลิกสองแม่ลูกเนี่ยก็ถึงกับอ้าปากค้างเหวอไปเลยเพราะตอนนี้ลิกเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วรูปร่างของเขาเนี่ยดูกำยำขึ้นใบหูเนี่ยหายแนบไปกับศีรษะทิ้งไว้เพียงรูหูเล็กๆและมือของเขาก็ได้กลายเป็นผังผืดโดยการสื่อสารของเขานะครับก็ได้ถูกเปลี่ยนไปอยู่ในคลื่นความถี่ต่ำและมันเนี่ยก็เป็นเสียงที่มนุษย์ไม่สามารถได้ยินได้ และเขาเนี่ยก็สามารถกลับบ้านได้จนกว่าจะถึงวันออกเดินทาง และต่อจากนั้นหนังเนี่ยก็จะตัดมาที่บ้าน โดยในตอนนี้นะครับลิกเนี่ยก็ควบคุมกำลังของเขายังไม่ได้เผลอสะบัดแขนใส่อบิเกลจนเธอเนี่ยเจ็บแล้วก็กลัวเขาไปเลย โดยหลังจากส่งลูกเข้านอนเรียบร้อยแล้วนะครับอาบิเกลเนี่ยก็เห็นว่าทัลลี่เดินเข้ามาที่สระว่ายน้ำในบ้านของเธอและทัลลี่เนี่ยก็มาหาลิกที่นั่งอยู่ที่ก้นสระและมือข้างหนึ่งของเธอเนี่ยก็เปื้อนเลือดเขาเนี่ยก็เลยรีบขึ้นมาจากน้ำเมื่อรู้สึกได้ว่าเธอมาเธอและเขาเนี่ยก็สื่อสารกันในความเงียบปลายนิ้วของทัลลี่มีอะไรบางอย่างเป็นสายออกมาด้วยแล้วก็กลายเป็นว่าทัลลี่นะครับได้ฆ่าสามีของเธอไปแล้ว และระหว่างที่ตำรวจกำลังบุกเข้ามาหาทัลลี่กับลิกอาบิเกลก็รีบพาลูกชายไปซ่อนอยู่เงียบๆโดยตำรวจเนี่ยก็ได้ยิงยาสลบใส่ทัลลี่แต่เธอเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาฆ่าตำรวจไปหนึ่งนายทำให้เธอเนี่ยถูกกระสุนจริงฆ่าตายลงไป แล้วลิกเนี่ยก็ได้ฆ่าตำรวจที่เหลือจนอาบิเกลเนี่ยอุ้มลูกวิ่งลงมาห้ามเขาและลิกเนี่ยก็ได้สติรู้แล้วว่าเขาเนี่ยกลายเป็นอย่างอื่นไปแล้วจึงหนีหายตัวไปครับ โดยหลังจากนั้นนะครับทางด้านของกองทัพพวกเขาเนี่ยก็ออกตามหาตัวลิกกันให้วุ่นโดยตัวของอาบิเกลเธอเนี่ยก็รู้ว่าลิกหนีไปที่ไหนเธอเนี่ยก็เลยให้ลูกชายรออยู่ที่บ้านและก็ออกไปยังยอดเขาที่ลิกเนี่ยเคยพาเธอมาและเธอเนี่ยก็เจอเขาอยู่ที่นั่นจริงๆโดยเธอเนี่ยก็ได้ยื่นมือออกไปหาเขาและเขาเนี่ยก็เอามือมาวางไว้บนมือของเธออย่างแผ่วเบาเธอเนี่ยจึงเข้าไปจูบเขาแต่ทว่าตอนนั้นกองทัพเนี่ยก็ได้บุกเข้ามาจับตัวลิกไปทำให้อาบิเกลเนี่ยก็เลยพยายามหนีเลยบาดเจ็บจากการถูกทำร้ายเล็กน้อย และหลังจากนั้นมาตินเนี่ยก็มาขอให้เธอช่วยทำให้ลิกยอมรับยาตัวหนึ่งซึ่งมันเนี่ยเป็นยาทางประสาทที่จะลบความทรงจำของเขาไปจนหมดแม้แต่ตัวเขาเองก็จะจำไม่ได้ด้วยพอลิกเนี่ยอยู่ที่โลกไม่ได้อีกแล้วและเขาเนี่ยก็ถอยหลังกลับไม่ได้แล้วด้วยโดยพอได้ยินมาตินพูดแบบนั้นนะครับมันเนี่ยก็เลยทำให้อาบิเกลจำใจต้องถือหลอดฉีดยาเดินเข้าไปหาสามีที่ถูกขังไว้อย่างแน่นหนาและเธอเนี่ยก็ฉีดยาให้เขาโดยไม่ได้พูดอะไรและเขาเองก็ไม่ได้ต่อต้านเธอด้วย และหลังจากฉีดยาเสร็จเขาเนี่ยก็หมดสติไปโดยอาบิเกลก็ได้ถอยหลังเดินจากเขาออกมาและเธอเนี่ยก็กระซิบบอกเฟย่าให้เชื่อเธอและรีบออกไปจากที่นี่ด้วยกัน และในตอนนั้นเองทางด้านของมาตินเขาเนี่ยก็เพิ่งจะสังเกตเห็นว่าอาบิเกลเนี่ยไม่ได้ฉีดยาตัวที่เขาบอกแต่เป็นยาอีกตัวที่ไม่เป็นอันตรายอะไรพร้อมกับที่ลิกเนี่ยได้ลืมตาขึ้นมาแล้วก็ฆ่าทหารไปหนึ่งนายและเขาก็ได้หายออกไปจากที่คุมขังอย่างรวดเร็วและเขาเนี่ยก็ถูกไล่ล่าแม้จะฆ่าทหารไปได้หลายนายแต่ตัวเองเนี่ยก็ถูกยิงไปหลายนัดเหมือนกัน และทางด้านของเฟย่าเธอเนี่ยก็ได้พาอาบิเกลกับลูกชายหนีจนมาเจอกับลิกที่บาดเจ็บหนักในห้องแลบทำให้เฟย่าจึงรีบปฐมพยาบาลให้เขาแต่มาตินเนี่ยก็เข้ามาพร้อมกองทัพทหารและเขาเนี่ยขู่จะยิงทุกคนหากอาบิเกลเนี่ยไม่ยอมถอยออกไป และแน่นอนว่าเธอเนี่ยไม่สนใจคำขู่ของเขามาตินเนี่ยจึงสั่งให้ทหารยิงพวกเธอให้หมดแต่ทหารนะครับไม่สามารถยิงผู้หญิงสองคนกับเด็กชายตัวเล็กๆได้จึงหันปากกระบอกปืนไปทางมาตินและจับเขาแทนทำให้อาบิเกลเนี่ยรีบหันกลับไปกอดลิกเอาไว้โดยหลังจากกอดกันลิกเนี่ยก็จำได้ถึงภาพอดีตที่สวยงามระหว่างเธอกับเขาขึ้นมา และหลังจากนั้นเขาเนี่ยก็ถูกพาตัวไปรักษา และเวลาต่อมานะครับอบิเกลกับเฟย่าก็ได้กลายมาเป็นนักวิจัยโครงการไททันที่นาซาครับส่วนลิกเขาเนี่ยก็ได้ขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์ไททันและในที่สุดเขาเนี่ยก็ได้ใช้พลังที่เขาได้มาอย่างเต็มที่อยู่บนนั้นก่อนที่หนังเรื่องนี้นะครับจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง The Titan โดยผมเนี่ยก็มีความรู้สึกเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ว่ามันนะครับเป็นหนังแนวไซไฟวิทยาศาสตร์ที่สนุกอีกเรื่องเลยครับโดยหนังเนี่ยก็สะท้อนให้เราเห็นว่าถ้ามนุษย์เนี่ยยังไม่หยุดทำลายโลกไปเรื่อยๆแบบนี้อีกหน่อยมนุษย์แบบพวกเราก็คงไม่มีโลกให้อยู่อาศัยกันจริงๆเหมือนในหนังแน่ๆเลยครับและถ้าถึงตอนนั้นจริงๆเราเนี่ยก็คงได้แต่พูดว่ารู้งี้น่าจะปลูกต้นไม้รู้งี้เนี่ยน่าจะรักษาสิ่งแวดล้อมแต่ต่อให้พูดว่ารู้งี้ยังไงโลกเนี่ยก็คงไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วผมเนี่ยคิดว่าพวกเราควรจะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเอาไว้ให้คงอยู่กับพวกเราให้ได้นานที่สุดนะครับ และในส่วนของเรื่องคะแนนหนังเรื่องนี้นะครับก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ สี่จุดแปด เต็ม สิบ คะแนนครับส่วนใน Iwannatell score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ เจ็ดจุดสอง เต็ม สิบ คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไปผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook มี ไอ จี ช่องแล้วก็มี TikTok ของช่องด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่ได้กดติดตาม TikTok ช่องเราก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับจะคอยอัปเดตคลิปใหม่ๆลงอยู่เรื่อยๆสำหรับวันนี้นะครับพวกเราช่อง Iwannatell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ